ชาคริตสละฉายาพระเอกไม้เลื้อยถาวรอวดรถป้ายแดงที่สร้างเพื่อลูกเมีย เรียกได้ว่าเป็นพระเอกสุดหล่อที่ได้รับฉายาว่าพระเอกไม้เลื้อยสำหรับชาคริตแย้มนาม นักแสดงที่เป็นที่รู้จักกันเป็นอย่างมากกับซิทคอมเรื่องเป็นต่อและมีผลงานภาพยนตร์ฮอลลีวูดเรื่องฮีโร่ เพชฌฆาตล่าข้ามโลก และต้องบอกว่าหลังจากพระเอกหนุ่มชาคริตแย้มนามที่ภรรยาสาวสวยแอนภัทธิรา หลังให้กำเนิดลูกชาย น้องโพไปนั้นและต้องบอกเลยว่าตั้งแต่มีลูกมาชาคริตแย้มนาม ก็ได้สลัดคราบลายเจ้าชู้ไปอย่างถาวร เพราะเจ้าตัวออกอาการเห่อลูกชายหนักมาก ต้องบอกว่าล่าสุดชาคริตสละฉายาพระเอกไม้เลื้อยถาวรหลังอวดรถป้ายแดงคันใหม่น้ำพักน้ำแรง ที่สร้างเพื่อลูกเมีย โดยงานนี้ชาคริตก็ได้โพสต์ภาพอบอุ่นและระบุข้อความว่า อยากจะโม้ว่าได้มิตซูบิชิเอ็กปันเดครอสมาขับเลยขับไปลุยสวนจันทร์มาแหละ เอาจริงตั้งแต่เดินทางออกจากกรุงเทพจันทบุรีนี่นั่งสบายๆเลยนะไม่ปวดเมื่อยเลยข้างในก็กว้างขวาง รองรับได้สูงสุด7ที่นั่งขนาดหยองยังเอาบ้านเข้าไปสร้างได้เป็นหลังเลยอะต่อ แถมยังต้องขนมะพร้าวไปส่งลงอีกกะว่าจะเอาอีกคันนึงมาขนแต่คุณพระ มันขนหมดได้ภายในคันเดียวอยู่ในเมืองก็ขับเท่ได้อยู่สวนก็ขับได้คล่องตัวสบายสบายอึดสมบุกสมบัน ตอบโจทย์ความเป็นรถครอบครัวสายลุย เมะคันนี้มันโดนใจพ่อจริงๆ